แต่นบายตอนนี้ก็ตลกกำลังแสดงอยู่ครับ อากาศร้อน ช่วงหน้าร้อนนี่ยามเว็นก็สินอนบ่ค่อยหลับครับ กลางคืนนี่คือบ่ได้นอนอยู่แล้วเพราะว่าเฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะครับ ชีวิตปกติแล้วต้องพยายามนอนในช่วงกลางเว็นเพราะว่ากลางคืนต้องเฮ็ดงาน และช่วงนี้เป็นหน้าร้อนยามเว็นมันหลับยากจังซี่สิแล้วมันอยากนอน ผมผมยันผมง่วงนอนผมก็ต้องมาแต่งตัวไว้แต่เนิ่นๆเพื่อที่จะมาสแตนเวทีครับ เราจะขึ้นเวทีตรง อันนี้ก็คือช่องที่จะขึ้น บนบนเวทีนะครับ ยานเน็ตก็ไม่ค่อยดีครับ โอ้อาบน้ำนี่นี่ ขึ้นเวทีครับผม สงกรานต์ไปเที่ยวไหนบ้างครับ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนผู้ใดเดินทางกลับ ต่างจังหวัดหรือมีการเดินทางไปเที่ยวกับภูมิลำเนา นะครับก็ขอให้เที่ยวอย่างปลอดภัยสนุกสนานอย่างปลอดภัยนะครับ มีโอกาสมาเจอกันมาเจอใจเกินร้อยพรุ่งนี้ก็จะกลับขอนแก่นนะครับแล้วก็ตอนเย็นนะครับก็มีงานที่วัดหลวงพ่อพระไสย วัดหนองคายครับวัดหลวงพ่อพระไสยที่เราไปประจำทุกปีนะครับ เป็นวัดใหญ่ ไล่ให้แม่เบิ่งในจาเริ่ม เริ่มเอาโทรศัพท์ เริ่มเอาโทรศัพท์ไปไล่ข้างเวทีให้อายได้บ่ เด็กน้อยแล้วก็ลง เดี๋ยวให้เริ่มใช่ เดี๋ยวให้เริ่มใช่ไปไล่แม่ธนิดาผม สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ส่งน้ำผ่านสดนี้นะครับแม่ให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ มื่นใจเกินร้อยกับสิมีการส่งน้ำ พรุ่งนี้มีไลฟ์สดฟรีด้วยนะครับทุกคนพรุ่งนี้นะฮะมีไลฟ์สดฟรี ส่งกำลังใจให้ ป๋าบอยน้องพลอยน้องเพชรโอ้ยมือสั่น ใจฟู โทรไปหา วิดีโอคอลหาลูกสาวเอิญป้าป๋า ช่วงบ่าย แม่ก็ ตื่นขึ้นมาหยอกลูกครับช่วงนี้แอนอรดีบอยศิริต้อง จากกลางเว้นกับบ่ได้รับบ่ได้นอนเลี้ยงลูก เลี้ยงซอยกันด้วยครับพี่แม่เลี้ยงทั้งออนไลน์ สวัสดีน้องพลอยครับผมแวะมาจอบพ่อเต้าแฝดครับผม คนคือหัวขวัญตลกครับแท้ คนหลายบ่ม ขึ้นเวทีครับ ซ่ออยู่ขอนแก่นครับกนาสิลงเวทีแล้วตอนนี้ครับ เดี๋ยวเสียเริ่มเอาโทรศัพท์ออกไปหน้าห้าง มียังไงครับผม มีแบบไหนมีอยู่แล้วครับมีอยู่ในชีวิตอยู่แล้วนี่ แต่ว่าต้องถามก่อนว่ามีแอนไหมคะนี่มีมีอะไร ทักอีบีติดตามหมอหมอตลอดทุกเดือนขอบพระคุณครับ เพิ่งมาจากลูกแอนลงแล้วกับมาหาลูกบอยค่ะครับผม แลนจากขอนแก่นมาสุรินทร์เลยเนาะแม่นบอ